ลายพาดกลอนตอนที่สี่สิบสี่ จากบทประพันธ์ของสิงขอน สองพ่อลูกกระวีกระวาดจัดเข้าของบนเตียงแล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อคนสองคนเข้ามาในห้องนั้น พ่อเลี้ยงไอ้หนานมอยหลุดปากออกมาชบารีบไหว้พ่อเลี้ยงทองแดงรับไหว้และก็ต่อว่าทันทีเจ็บป่วยถึงขนาดนี้ทำไมไม่ส่งข่าวให้รู้บ้างเลยรอแล้วรอเล่าให้ใครมาสืบข่าวก็ไม่ได้เรื่องสักคนเดียวกระทั่งเมื่อเย็นวานให้หนานเมืองมาสืบแบบคาดคั้นถ้าไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องกลับเมืองถึงได้รู้ว่ามอยเป็นแบบนี้ไหนดูแผลสิ นี่ครับตอนนี้หายแล้วโดนตอนแรกๆนึกว่าไม่รอดดีที่มียาแผนโบราณติดตัวซึ่งก็ยันไว้ได้ชั่วคราวกระทั่งมาถึงนี่หมอจัดการเยียวยาถึงได้หาย มอยบอกอย่างไม่ค่อยจะเต็มใจหนานเมืองรีบเอ่ยพี่มอยทำไมไม่ส่งข่าวให้ทางพ่อเลี้ยงรู้บ้างข้าจะตายอยู่แล้วจะส่งข่าวได้ยังไงวะ ผมหมายถึงปิงหน้า อ้าวก็มันวุ่นอยู่กับงานศพกำนันทองแล้วก็ไอ้ปลางพอเสร็จงานมันก็อุตส่าห์ถอดสังขารไปบอกกลับถูกตะเพิดกลับมานี่ไม่ใช่หรือไง ทองแดงถอนใจ มอยฉันว่าเรื่องนี้มีการเข้าใจผิดและรับว่าลูกสาวฉันหุนหันพลันแล่นไปหน่อยก็เพราะความรักนั่นแหละ ปิงมันตกลงจะแต่งกับพี่กุลแล้วละ ฉันรู้ชาวบ้านบอกหมดแล้วที่มานี่ก็เพื่อเยี่ยมเยียนมอยฉันเสียใจมากเรื่องนี้ลูกสาวฉันก็ยังไม่รู้ความจริง ถึงรู้ทุกอย่างก็สายไปแล้วล่ะครับคนบ้านเดียวกันย่อมดีกว่าคนบ้านอื่นวันยังค่ำ แต่เด็กมันรักกันนะมอยรักแล้วทำไมปรามาสกันแบบนั้นปิงมันก็มีศักดิ์ศรีนะครับพ่อเลี้ยง ฉันรู้และทางฉันก็ผิดจริงๆด้วย พ่อเลี้ยงกลับเถอะผมจะกลับบ้านบ่ายวันนี้แล้วและเราไม่มีอะไรต่อกันอีกมอยโกรธที่ฉันกับลูกไม่มาเยี่ยมใช่ไหมก็ใช่นะสิคนเราร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันเมื่อเห็นอีกฝ่ายหนึ่งหายไปทั้งหมดน่าจะสืบเสาะหาให้พบนี่ปล่อยให้วันเวลาล่วงเลยไปตั้งสามสี่วันแบบนี้ไม่รักกันจริงนี่ว่า ยามดีใช้ยามไข้ไม่รักษาเราอย่าคบกันเลยพ่อเลี้ยง พ่อทำไมพูดแบบนั้นก็ข้าพูดตรงๆจะมีอะไร พ่อเลี้ยงบอกแล้วไงว่าไม่รู้ให้คนมาสืบสาวก็ไม่ได้เรื่อง หนานเมืองรีบสอดพี่ม้อยคืนนั้นน่ะหลังจากที่รอพวกพี่ไม่ไปกันแน่แล้วพวกเราก็ซัดพวกมันจนเรียบร้อยวันลุกขึ้นทางพ่อเลี้ยงกับผู้จัดการก็ต้องจัดการกับลูกเมียคนงานที่ถูกทหารปาลยามพวกนั้นข่มขืนอีกผมนี่แหละที่นำครอบครัวคนงานเจ็ดครอบครัวหลบลี้หนีหน้าไปอยู่ลำพูนและก็บริษัทในเมืองทุกอย่างวุ่นวายมากวันนั้นก็เลยยังไม่ได้สืบสาวหาพี่กับทุกคน ทองแดงเสริมขึ้นอีก ทางฉันเข้าใจว่าทางมอยต้องการให้ทางเราเป็นตัวของตัวเองบ้างหัดช่วยเหลือตัวเองเลยไม่มาตามนัดไม่นึกเลยว่ามอยจะเจอเคราะห์กรรมแบบนี้ นัดแล้วไม่ไปได้ไงถ้าไม่เจอดีจนล้มซะก่อนโดยเฉพาะไอ้ปิงมันไม่ยอมผิดนัดแน่รู้ไหมพวกผมลำบากลำบนขนาดไหนกว่าจะมาถึงที่นี่ได้รถพ่อเลี้ยงก็เอาไปจอดอยู่เสียที่เหมืองต้องเช่ารถชาวบ้านมา เออฉันเสียใจจริงๆมอยจะให้ถ่ายโทษยังไงก็ยอม พ่อเลี้ยงทองแดงเอ่ยออกมาพร้อมทั้งถอนใจยาวสีหน้าไม่สบายใจเห็นได้ชัด คงไม่ต้องถ่ายโทษถ่ายบาปอะไรหรอกเราก็ห่างๆกันไปก็สิ้นเรื่องพ่อลาน้ำใจคนอื่นแบบนั้นได้ไงคะชบาทวงขึ้นอีกทำไมจะไม่ได้วะไอ้ปิงอุตส่าห์จะไปบอกกล่าวให้รู้กลับถูกตะเพิดกลับมาอย่างหมูอย่างหมาเหมือนไม่ใช่คนรักกัน หนานเมืองสอดขึ้นอีกพี่มอยคุณอ้อรักปิงมากนะรักมากก็เก็บกดมากเลยระเบิดออกไปแบบนั้นไม่รู้ไม่สนเว้ยข้าจะให้หลานของข้าแต่งกับพี่กุลมันดีพร้อมไม่โวยวายใจเย็นเป็นน้ำนิสัยก็นอบน้อมถ่อมตนและเป็นคนบ้านเดียวกันด้วยทองแดงหันไปสบตาหนานเมืองและก็เอ่ยขึ้นเบาๆ เรื่องนั้นเป็นเรื่องของเด็กๆเรามาพูดเรื่องผู้ใหญ่สิมอยพ่อเลี้ยงก็พูดมาสิมีอะไรก็ว่ามา ฉันขอโทษเรื่องที่มอยโดนแบบนี้ทางฉันไม่รู้จริงๆถ้ารู้ป่านนี้ก็อยู่ที่นี่แล้วค่ารักษาพยาบาลฉันขอออกทั้งหมดไม่ต้องผมไม่รบกวนหรอกแค่พันสองพันเอง งั้นเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันเหมือนเดิมอย่าเลยครับแล้วก็ให้มันแล้วกันไปต่างคนต่างอยู่สิ้นเรื่องผมคนบ้านนอกคบใครคบด้วยใจจริงห่วงหาอาทรต่อกันเสมอนี่ถ้าผมตายป่านนี้ก็เหลือแต่กระดูกไปแล้ว มอยโกรธจริงๆเหรอเนี่ยครับ ชบารีบเอ่ยพ่อเลี้ยงคะเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่าคุยกับพ่อไม่มีวันรู้เรื่องหรอกชบาจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง ดีมากเลยหนู ชบางั้นเอกไปอยู่ที่ที่เหมืองเลยไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าเห็นขี้ดีกว่าใส่นี่ว่า มอยลงเลงตามหลังคนทั้งสาม สามโมงเย็น ถ้าเป็นหน้าแล้งเวลานี้แดดกำลังร้อนจ้าเลยทีเดียวแต่นี่เป็นหน้าหนาวของเมืองเหนือแสงแดดเริ่มอ่อนล้าลงไปยิ่งในไพรพฤกษ์เช่นนี้ยิ่งมองเห็นแสงรำไรเท่านั้นความหนาวเย็นเริ่มแผ่กระจาย มอยปิงชบาและเสือลายพาดกลอนเริ่มเคลื่อนออกจากที่พักแห่งนั้นมุ่งหน้าสู่เหมืองแร่ของบริษัทสินพนาตามที่ได้ตกลงนัดหมายกันไว้ ชั่วโมงผ่านไป คนทั้งสามกับเสือหนึ่งก็บรรลุทางสองแพร่งซ้ายมือไปหมู่บ้านห้วยบงขวามือไปเหมืองแร่ของบริษัทสินพนา แน่นอนพวกเขาจะต้องบ่ายโฉมหน้าไปเหมืองแร่อยู่แล้วและกะให้ไปถึงเมื่อตะวันตกดินพอดิบพอดีเพื่อเข้าปฏิบัติการตามแผนที่วางไว้ทันที ลายทองนั้นไม่ยอมตามหลังอยู่แล้วตามนิสัยแต่ไหนแต่ไรปิงกับชบาเดินคู่กันไปคุยกันไปเบาๆหัวร่อต่อกระซิบบ้างบางครั้งชบาก็ปล่อยกากเพราะปิงพูดเสียงดังเปิดเผยมีอารมณ์ขันตลอดเวลา มอยเดินรั้งท้ายใช้สมองครุ่นคิดตลอดเวลาและเสียใจที่มีลูกชายเพียงคนเดียวแต่หมกมุ่นจริงจังอยู่ในบางเรื่องไม่รู้จักแบ่งปันเวลาจนต้องเสียชีวิตอย่างน่าอนาถ เขาคงจำติดหูติดตาไปตลอดชีวิตในวินาทีสุดท้ายที่ปลั่งจากไปอย่างไม่มีวันกลับที่ร้ายไปกว่านั้นภาพของทหารป่าถูกต่อหลุมกัดกินเนื้อเหลือแต่กระดูกกับพวกที่ตกลงไปในบ่อทรายดูด เดี๋ยวเดียวหายไปหมดราวธรณีสูบ ทั้งนี้ทั้งนั้นมอยนั้นอดที่จะสยองไปถึงปิงเสียไม่ได้ซึ่งเลือดเย็นที่สุดและก็เหี้ยมลึกด้วย ปกติปิงเป็นคนเงียบขรึมพูดน้อยใจดีว่านอนสอนง่ายเขาเอามาเลี้ยงตั้งแต่อายุ หกเจ็ด ขวบเท่านั้นเอง มองไม่ออกว่าจะกลายเป็นคนที่กระทำการใหญ่ได้ถึงเพียงนี้ กายเลี้ยงได้แต่ใจเลี้ยงไม่ได้ดังที่โบราณว่าที่จริงแล้วปิงไม่ได้กระทำการก่อนแต่อย่างใดแต่เมื่อถูกรุกฆาตเขาจะหันมาสู้อย่างถวายหัวอันเป็นที่มาของยุทธการสยองขวัญทั้งสองยุทธการ มอยปวดฉี่จึงแวบเข้าข้างทางเป็นจังหวะเดียวกับที่มอยเหยียบเข้ากลางหลังสิ่งหนึ่งซึ่งมันกำลังเลื้อยปราดผ่านไปฉับพลันทันใดนั้นอสรพิษซึ่งมีขนาดใหญ่มากตัวเท่าแขนผู้ใหญ่ยาวสองวาเศษชื่อของมันก็คือจงอางมันผงกหัวขึ้นฉับพลันด้วยสัญชาตญาณที่อยู่ดีๆก็ถูกเหยียบกลางหลังถือว่าหนักหนาสาหัสแล้วถ้าเป็นมนุษย์ก็ถูกเหยียบหัวแม่เท้าชึกโอ้ยงูจงอางฉกข้ามอยร้องลั่นเมื่อโดนเขาเต็มเป่าบริเวณต้นขาซ้ายสุดหวบลงกองกับพื้นผ้า มันแผ่แม่เบี้ยคร่อมตัวของมอยไว้อีกกำลังจะฉกกัดเป็นครั้งที่สองเนื่องจากครั้งแรกมันฉกไม่ถนัดและก็ส่งพิษไม่เต็มที่เพราะถูกเหยียบกลางหลังคราวนี้มันชูแม่เบี้ยขึ้นสูงเพราะมันเป็นอสรพิษที่ตัวใหญ่มากในป่าดงพงพี ก่อนที่มันจะซัดมอยเป็นครั้งที่สองซึ่งเต็มที่เต็มกำลังและก็ปล่อยพิษทั้งหมดเท่าที่มีซึ่งช้างยังล้มฉับพลันลายทองกระโจนละลิ้วด้วยพละกำลังมหาศาลมาแต่ไกลตะปบเอาแม่เบี้ยที่แว้งลงใส่มอยอย่างรวดเร็วพลัวลายทองระวัง ปิงนั่นเองที่ร้องเตือนเสียงดังเสือลายพาดกลอนลงสู่พื้นเช่นเดียวกับจงอางตัวนั้นแต่ลายทองลงสู่พื้นก่อนเนื่องจากน้ำหนักตัวมากกว่าและก็ตั้งใจมากกว่าด้วยเมื่อถึงพื้นเสือแสนรู้ม้วนตัวอย่างรวดเร็วราวกับแมวงับกับโคนหางของจงอางตัวนั้นสะบัดสุดแรงเกิดส่วนหัวของจงอางโดนกับต้นไม้บริเวณใกล้เคียงดังผัวผะหมดโอกาสที่จะฉกกัดไม่ว่าเสือและมนุษย์ ลายทองสะบัดเหวี่ยงอีกครั้งใส่โคนต้นพลวงเสียงดังจนลำต้นไม้ชนิดนั้นสั่นสะเทือน เจ้าแห่งสรพิษดิ้นยึกยึกยักยักม้วนตัวไปมารัดต้นพลวงต้นนั้นแน่นแต่มันไม่มีโอกาสรอดอีกแล้ว เสือแสนรู้ขยับเข้าไปใช้ตีนหน้าซ้ายกดขนดหางมันไว้ไม่ให้ดิ้นใครจะดูว่ายังมีฤทธิ์อยู่อีกหรือไม่ถ้ายังมีอยู่จะงับขาดสองท่อน ปิงกับชบากระโจนเข้ามาซึ่งช้ากว่าเสือหลายช่วงตัวเพราะมีแค่สองตีนเท่านั้นพ้าชบาแผดเสียงก้องลุงลุงโดนตรงไหนมอยกัดฟันหน้านิ้วคิ้วขมวดที่ต้นขาซ้ายเร็วขันชะเนาะแล้วก็โดดเลือดออกชบาเสลดพังพรอยู่ในย่าม บอกเท่านั้นหนุ่มสาวทั้งสองก็ประสานงานกันทันทีโดยชบาขันชะเนาะซึ่งใช้ผ้าขาวม้านั่นเองแล้วก็มีปิงช่วยเมื่อเรียบร้อยปิงจัดแจงดูดเอาพิษทั้งเลือดออกมาแดงฉานและก็บ้วนทิ้งทำจนแน่ใจว่าพิษร่อยหรอดีแล้วปิงก็หยุด อมสมุนไพรเยี่ยวควางดาว ที่หั่นเป็นฝอยคล้ายๆยาฉุนซึ่งคนเดินป่าอย่างมอยและปิงมีไว้สำหรับอมแก้พิษงูทุกชนิดเขาส่งใส่ปากให้มอยอมอมเคี้ยวๆด้วย ชบาจัดแจงใส่เสลดพังพรซึ่งเคี่ยวกับน้ำมันมนโดยโปะเข้าที่บาดแผล โอ้ยมอยร้องลั่น เมื่อโดนเสลดพังพรเข้าไปรู้สึกเย็นที่บาดแผลราวกับโดนเมนทอนจากนั้นอาการหายใจหอบถี่ค่อยๆเบาบางลง เพราะดีที่มันฉกเข้าไม่ถนัดนักพิษก็ปล่อยไม่ถนัดเพราะขยับกลางหลังมันครั้งที่สองที่มันจะเป็นอิสระเพราะขาล้มลงไปนี่สิมันคงกะปล่อยพิษใส่เต็มที่ดีที่ลายทองช่วยไม่งั้นขับไปเมืองผีแน่เสลดพังพรก็เอาไม่อยู่เพราะพิษมากและก็ร้ายกาจด้วย ลุงต้องไปโรงพยาบาลนะครับไปทำไมอีกวะก็ขัดโดนแค่นิดเดียว คุณเจมส์เคยบอกผมว่าพิษของจงอางทำให้ประสาทเสื่อมภายหลังได้ถ้าฉีดเซรุ่มช้าเกินสิบชั่วโมงหมายถึงได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเช่นขันชะเนาะดูดเอาเลือดและก็พิษทิ้งหรือฉีดเซรุ่มรวมแล้วแปลว่าเอ็งจะพาข้าไปหาหมอ ครับเพราะลุงยังไม่ปลอดภัยเต็มที่สมุนไพรคือยารักษาภายนอกหรือว่าปลายเหตุต้องรีบไปฉีดเซรุ่มถึงจะถูกต้องที่สุดเพราะร่างกายมันจะสร้างภูมิต้านทานพิษและก็ขับพิษเดิมจากภายในออกมาให้หมดตั้งไกลก็ต้องรีบไปเรานัดกับทางพ่อเลี้ยงไว้นะปิงชีวิตและก็ร่างกายของลุงสำคัญกว่าครับอีกอย่างทางเหมืองเหลือทหารป่าเพียงสิบแปดคนแค่นั้นซึ่งก็เมาเหล้ากันเพียบถ้าทางโน้นไม่รู้จักช่วยตนเองก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็สอนวิธีการไปให้จนหมดแล้ว ชบาเข้ามาเกลี้ยกล่อมพ่อต้องไปฉีดเซรุ่มนะไม่งั้นเกิดพ่อพิการเดินไม่ได้พ่อจะท่ากระตกนรกทั้งเป็นเชียวนะจ๊ะ เฮ้อกว่าจะถึงโรงพยาบาลอำเภอต้องสามชั่วโมงอย่างน้อยรถเราก็อยู่ที่เมืองโน่น ไม่เป็นไรครับลุงเราเช่ารถใครก็ได้ในหมู่บ้านเนี่ยแต่ข้าไม่ชอบโรงพยาบาลข้าเกลียดการฉีดยาเหม็นยาด้วยมอยทำท่าจะไม่ไปพ่อถ้าไม่ไปจะกลายเป็นคนพิการขี้เยี่ยวใส่ที่นอนจะเอาไหมล่ะเอ็งไม่ปฏิบัติข้าเหรอ แล้วพ่อไม่อายเหรอขี้เยี่ยวให้ลูกล้างนะ อายสิวะเอาไปก็ไปแล้วไปไงนี่ข้าเดินไม่ได้ หิ้วปีกคนละข้างเร็วชบา จากนั้นต่างก็หิ้วปีกมอยโดยเลี้ยวซ้ายแทนที่จะไปทางขวาเพราะทางซ้ายใช้เวลาเพียงสามสิบนาทีแต่ถ้าไปเหมืองต้องใช้เวลาชั่วโมงเศษทั้งสามจึงตัดสินใจเข้าไปในหมู่บ้าน จากนั้นก็เช่าปิกอัพคนท้ายบ้านโดยปิงขับเองบึ่งสู่โรงพยาบาลเมื่อไปถึงหมอจัดแจงเยียวยาทันทีเพราะบอกได้ว่าถูกงูจงอางกัดและได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ถ้าไม่ทราบว่าเป็นงูอะไรฉกกัดหมอจะฉีดเซรุ่มรวมซึ่งผลการรักษาจะด้อยลงไปมากกว่าที่รู้ว่าเป็นงูอะไรและได้รับเซรุ่มเฉพาะทาง คืนนั้นชบาต้องเฝ้าไข้เนื่องจากเมื่อรับเซรุ่มเข้าไปแล้วกลับเพียบไปอีกเพราะร่างกายกำลังปรับตัวกับสิ่งที่แปลกปลอมเข้าไปใหม่ทำนองเดียวกันร่างกายก็เริ่มสร้างภูมิต้านทานพิษงูจงอางที่เข้าไปในรูปของเซรุ่ม มอยเพ้อคลั่งตลอดทั้งคืนชบากับปิงต้องคอยเฝ้าระวังไม่เช่นนั้นจะตกเตียงและคอยเอาน้ำเย็นเช็ดตัวปรากฏว่ารุ่งสางก็จับไข้อีก พอสายของวันรุ่งขึ้นปิงต้องวิ่งรถกลับห้วยบงเพราะเป็นห่วงลายทองกลัวจะร้องจนชาวบ้านรำคาญและหาอาหารให้มันกินด้วย ปิงเพ่นไปพบพิกุล เดี๋ยวเดียวเท่านั้นก็ต้องรีบกลับโรงพยาบาลอีกเพราะเป็นห่วงอาการของผู้เป็นลุง เขาไม่มีโอกาสได้ส่งข่าวไปทางเหมืองเลยกระทั่งถึงวันที่พิกุลจะนำเถ้ากระดูกไปถ่วงน้ำปิงปลีกตัวมาร่วมเป็นเจ้าภาพแทนมอยกระทั่งงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ตกเย็นปิงอาบน้ำอาบท่าผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าดิบดีคว้ามอเตอร์ไซค์เข้าเหมืองเพราะคิดถึงยอดรักเต็มกำลังโดยที่ตอนเช้าได้วานคนงานที่เป็นคนห้วยบงนำดอกเอื้องฟ้ามุ้ยไปปักแจกันที่หน้าโต๊ะของรัติบดีเพื่อเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความคิดถึงกล้วยไม้มาแทนตัวก่อน ทว่าพอมาถึงกลับโดนถล่มเสียยับเยินปิงเสียใจหนักในเรื่องนี้กลับไปดวดเหล้าเมาแอไปเลย ชบาเล่าจบลงยังแถมท้ายติดลมอีกว่า พวกเราคิดตลอดเวลาว่าฝ่ายพ่อเลี้ยงช่างใจจืดใจดำอะไรเช่นนี้น่าจะมาเยี่ยมเยียนบ้างไอ้เรื่องที่อ้างว่าไม่รู้คงเป็นไปไม่ได้เมื่อเห็นว่าเราหายไปทั้งหมดบ้านก็ไม่มีใครอยู่น่าจะสืบสาวให้ได้ จริงด้วยหนูฉันยอมรับ ว่ากระตือรือร้นน้อยไปหน่อยฉันก็มัวแต่คิดว่าพวกเธอต้องการให้ฉันเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ท่องป่าต่อกันเอาเองลูกอ้อก็มัวแต่ตังหงิดตังหงิดเงางอนเพราะคิดว่าปิงเบี้ยว พ่อเลี้ยงทองแดงยอมรับ นานเมืองเอ่ยขึ้น พี่ก็เหมือนกันชบามาสืบสาวราวเรื่องที่บ้านเองแต่สืบไม่ถึงที่รู้ว่าพวกเองไม่อยู่ก็กลับเหมืองแทนที่จะสืบสาวให้รู้เรื่องไปเลยว่าไม่อยู่แล้วไปไหนกันหมดทั้งเสือทั้งคน ตอนนั้นพี่ปิงนำลายทองไปไว้บ้านฝรั่งเพราะกลัวมันร้องกลางคืนชาวบ้านจะตกใจ เฮ้อไม่น่าเลยไม่น่าจะให้เรื่องเล่าต้องหมางใจกันแบบนี้ ชบารีบบอกเรื่องอื่นไม่สำคัญเท่ากับเรื่องที่พี่ปิงโกรธจัดให้กับคุณอ้อแล้วรับปากจะแต่งงานกับพี่กุลนี่สิพ่อเลี้ยงจะแก้ไขยังไงอย่าลืมนะพี่ปิงกับคุณอ้อรักกันรักกันมากด้วยค่ะนั่นสิหนูช่วยหน่อยนะชบานะช่วยพี่ปิงอยู่แล้วเพราะรู้ว่าพี่ปิงไม่ได้รักพี่กุลเท่ากับอยู่ด้วยกันอย่างหวานอมขมเกลืนแต่พ่อนี่สิ พี่มอยโกรธเลยให้ปิงแต่งกับพี่กุลใช่ไหม หนานเมืองถามเสียงรัวก็ใช่นะสิปกติพ่อก็เอ็นเอียงไปทางพี่กุลอยู่แล้วเพราะเห็นพี่กุลมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยและยังมากำพร้าอีกด้วยยิ่งคุณอ้อตะเพิดพี่ปิงแบบนั้นแถมยังว่าจะเป็นหนูตกถังข้าวสารหมาตกถังเวทขี้อีกพ่อก็เลยผลักไสให้พี่ปิงมุดมุ้งพี่กุลคืนนี้ด้วยซ้ำ ทองแดงถอนใจเฮือกใหญ่ เฮ้อ อ๋อไม่น่าหุนหันเลยแล้วจะแก้ยังไงกันนี่ตอนนี้ปิงอยู่ไหนเลือหนู ไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่ตลาดนัดหน้าอำเภอค่ะ เอางี้หนูถ้าหนูช่วยประสานรอยร้าวของพี่ชายหนูกับลูกสาวฉันสำเร็จแล้วก็ต้องการอะไรฉันให้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าของสิ่งนั้นจะราคาเป็นล้านหรือหลายๆล้านก็ตาม ชบาตาโตทันทีให้จริงๆเหรอคะเกิดชบาขอให้พ่อเลี้ยงปลูกบ้านให้ใหม่เพราะหลังเก่าทรุดเอียงฝนรั่วแล้ว ฉันสร้างให้ทันทีเลยหนานเป็นพยานด้วยครับนี่ชบาพ่อเลี้ยงพูดจริงทำจริงนะแต่ชบาคงทำไม่สำเร็จหรอกเพราะแก้วมันแตกไปแล้วพี่ปิงนะโกรธสุดๆเลยอุตส่าห์ทาหน้าปะแป้งไปเพื่อจะบอกเล่าเก้าสิบกลับถูกดุด่าเหมือนหมูเหมือนหมากลับมา งั้นหนูอยากเห็นทั้งสองไม่สมหวังในรักไปตลอดอย่างนั้นเหรอชบาไม่รู้จะทำยังไงนี่คะเพราะชาวบ้านเขาก็รับรู้กันทั่วไปแล้วครบร้อยวันแล้วพี่ปิงกับพี่กุลต้องเข้าพิธีมัดมือกัน ก็ ก็เฮ้อพูดยังไงดีล่ะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นพ่อเลี้ยงกลับไปเถอะไอ้ปิงหลานผมจะต้องแต่งกับพี่กุลไม่ใช่ลูกสาวพ่อเลี้ยงปากจัดคนนั้นโบราณว่าคนแบบนั้นสวยแต่รูปจูบไม่หอม มอยเปิดประตูออกมาพูดใส่หน้าอย่างไม่เกรงใจ งั้นฉันลาแล้วนะ หันไปกระซิบกับชบาช่วยหน่อยเถอะจะให้รางวัลอย่างงามเลยทีเดียวพ่อเลี้ยงกลับไปก่อนเถอะค่ะพ่ออารมณ์ยังไม่ดีนัก